กาย กายเรามาเล่น iPad กันดีกว่าไหม
อ่ะอ่ะ
นี่ขี้ข้าไปหยิบ iPad มาให้ฉันหน่อยสิ
รอแป๊บนึงนะพี่กวาดบ้านเสร็จแล้วพี่จะไปเอาให้
เดี๋ยวนี้สิ
นี่ก็บอกว่าอย่าเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวน้องสั่งก็ต้องให้ไปเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้ไหมคุณ
ป๊าป๊านี่ก็อีกคนจะเข้าข้างพี่เลี้ยงจะเข้าข้างแม่บ้านแบบนี้ไม่ได้เออลูกบอกว่าจะเอาเดี๋ยวนี้จะมาเข้าข้างพี่เลี้ยงจะมาเข้าข้างแม่บ้านแบบนี้ได้ไงมีอะไร something มะเนี่ยรู้ไหมว่าบ้านนี้ใครใหญ่ไปเอาให้น้องเดี๋ยวนี้ไป
นี่ ใช่มันยังไม่ไปอีกนี่ไปเร็วๆเลยเดี๋ยวนี้ไปหยิบให้ฉันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมอย่าชักช้าเนี่ย
ใช่อย่าชักช้านะ
นี่โตไปนี่จะต้องแบบว่าเก่งๆ control คนได้เหมือนเจ๊เกสเหมือนเฮียกายนะรู้ไหมเออจะได้ control คนอยู่เข้าใจไหมลูก
กี่โมงแล้วเนี่ยเร็ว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 สายหมดแล้วเร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ป๊าป๊าใจเย็นๆไปสายก็ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยเร็ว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปสายก็ไม่เป็นไรโอ้ลูกเราไปโรงเรียนก็พอแล้ว ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
มาม่าเสื้อติดทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยประตูเนี่ยมันแย่มากเลยมันหนีบเสื้อลูกฉันได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวทุบให้พังเลยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยมารีบเอาขึ้นมารีบเปิดรีบปิด
นี่หมาม้าพักเนี้ยจะตามใจลูกเกินไปแล้วนะเดี๋ยวมันเคยตัวทำยังไง
ก็ทำไมล่ะก็ลูกฉันไม่ผิดนี่ เกสคะเดี๋ยววันนี้นะมาม่าจะพาไปช้อปปิ้งไปกินของอร่อยไปซื้อเสื้อผ้าเราเราจะไปกันที่ไอคอนสยามหรือพารากอนดีคะ
ไอคอนสยามดีกว่าค่ะ
โอ๊ย
อุ้ย
เธอมาชนรถเราทำไมรถเราล้มเลยเนี่ย
อะไร ฉันไม่ได้ชนเธอมายืนเกะกะทำไมล่ะ
ใช่ใช่ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะจะมาจอดจักรยานขวางทางอะไรตรงนี้เนี่ย
คุณคุณ ลูกเราผิดเต็มเต็ม
ผิดอะไรลูกเราถูกจะตายเราก็เดินมาคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
ขอโทษก็ไปเถอะ
ขอโทษน้องสิ
ไม่ใช่เธอนั่นแหละขอโทษสิลูกเราอะให้ลูกเราอะขอโทษเขา
ไม่ขอโทษมามาไปเถอะไปเถอะไปเราไม่ผิดเราไม่ผิด
พ่อขอโทษด้วยนะลูกนะนะเจ็บอะไรเปล่า อ่านะนะขอโทษด้วยนะคะ ง่วงนอน
เฮ้ย บอกว่าลูกฉันไม่ผิด
อ๋อ
เขาบอกไม่ผิดแล้ว
ลูกลูกก็ไม่ผิดแต่ฉันจะจุกอ๋อ อ๋อ อ๋อ
หน่อยแน่อีนางคนนี้มาจอดขวางฉันอีกแล้ววันนี้ต้องสั่งสอนให้รู้เรื่อง อะไรเนี่ยจับฉันมาทำไมเนี่ย
ก็คุณยิงคนตายโดยเจตนานี่ไง
ถ้ารู้ไหมว่าแม่ฉันใหญ่โตแค่ไหน
โอ้โห แม่เธออ้วนขนาดนี้เลยเหรอ
หน่อยแน่ มามาค่ะมามามาแล้วมามาต้องช่วยหนูนะคะนี่อีตำรวจแกเห็นดีแน่แม่ฉันมาแล้ว
แก แก คุณตำรวจ มาจับลูกฉันไปทำไม
ลูกคุณยิงคนตายโดยเจตนาครับ
เอาอะไรมาพูดฉันไม่เชื่อเลยทั้งนั้นแหละ
นี่คือหลักฐานที่ลูกคุณยิงคนตายครับ
หลักถงหลักฐานอะไรเนี่ย นี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันน่ะมีสิทธิ์เด้งแกได้เลยนะ
ลูกคุณทำผิด เราจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ลูกคุณอาจจะติดคุกก็ได้นะครับ
ติดคุกเหรอคะมามาหนูไม่อยากติดคุกมามาต้องช่วยหนูด้วยนะ
แต่มารู้ว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด โอ้โห หนูเป็นคนดี
ติดคุกมันต้องไปติดคุกสิ ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงไม่จริง
เออ เป็นเลยอะป๊า
มาป้าฝันร้าย
ฝันว่าอะไร
มันน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวยังไง
คืออย่างนี้คืออย่างนี้นะป้าจะเล่าให้ฟังมาม่าตั้งใจฟังดีๆนะ
เออเออ
ตั้งใจฟังดีๆนะ
เออเออ
ตั้งใจฟังไง
เออพอแล้วเรามาสักทีเด็
มันเป็นอย่างนี้ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
The next morning.
เจ้หิวหนมไหม
อืมหิวสิ
เดี๋ยวกายจัดให้ นี่ขี้ข้าไปหยิบหนมมาให้ฉันหน่อยสิ
แน่แน่พี่ๆเขาก็มีงานทำอะไรที่มันช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยก็หัดไปทำเองบ้างตู้ขนมก็อยู่แค่นี้เอง
มามาค่ะ
ไม่มีตรงไม่มีแต่ทั้งนั้นแหละนะเราจะได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไปเรียกเขาว่าขี้ข้าแบบนี้ไม่ได้นะเขาก็เป็นคนเหมือนกันเรียกพี่เขาสิเพราะกว่าตั้งเยอะ
อืม สอนแบบนี้นะถึงจะถูกต้องถ้าเรามัวแต่ตามใจลูกตามใจอะตามใจได้ถ้าตามใจจนเกินไปไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกเนี่ยอีกหน่อยเด็กๆก็จะเป็นคนก้าวร้าวแล้วก็ไม่สามารถอยู่ในสังคมได้นะ เออนี่ก็เป็นเรื่องละครเรื่องพ่อแม่รังแกฉันนะคะจากครอบครัว
ใช่ค่ะ
Two Madames ก็หวังไว้ว่าจะเป็นข้อคิดดีๆสู่กับทุกครอบครัวนะ
ต้องค่ะ
เลี้ยงลูกต้องใช้ความเข้าใจใช้ความรักแล้วก็ต้องสอนให้เขาเป็นคนดีด้วย
ใช่ค่ะอย่าถือหางลูกมากเกินไปเนาะอะไรผิดก็ว่า
เนาะ มีหางไหม ไหน
ไม่มีค่ะ
ผิดอะไร
ไหนหางหาง
เนี่ยค่ะ
<laughs> อ่ะก็จบกันไปแล้วเดี๋ยวติดตามละครสั้นในเรื่องต่อๆไปหรืออยากให้พวกเราทำละครสั้นเรื่องอะไรนะคะ
สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ที่คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้นะคะ
อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะสนุกไม่สนุกคอมเมนต์กันด้วยนะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย